The same. This your teeth. เอากี่ครั้งแล้วนะ
ไปทางนี้
ต้องมาแล้ว
เรียกเป็นตัวเล็กเรียก handheld ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็น handheld เนี่ยเวลา เกิดความเสียหายเนี่ยแบงก์ก็จะไม่รับผิดชอบครับแต่ในส่วนเหมือนเคสอย่างเงี้ยเป็น skimmer เนี่ยก็คือข้อมูลเนี่ยที่ได้ผ่านบัตรเนี่ยได้มาจากที่ skimmer ติดอยู่ที่ตู้ครับ ก็เหมือนล่าสุดในที่สน.หัวหมากเพิ่งจับไปครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ
ข้อมูลมาลง
ทาง ครับทางภูเก็ตเราก็สืบทราบว่าอยู่ในพื้นที่กะรนแล้วก็
พอแล้วไม่ต้องอธิบาย
ตอนที่เราดึงบัตรออกนะคะถ้าเราดึงแค่ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วหยุดแล้วค่อยดึง
ไม่
ป้องกันได้ไหมคะแบบนั้น
ไม่ครับก็หมายถึงว่าขั้นตอนเวลาแถบแม่เหล็กคือแค่รูดผ่านครั้งเดียวก็จบแล้วครับแต่ที่สำคัญอยากจะแนะนำประชาชนโดยทั่วไปก็คือว่าที่แบงค์เขาแนะนำมาแล้วว่าเวลากดรหัสให้ใช้มือป้องไว้ครับเพราะทุกครั้งเนี่ยกล้อง ที่จะเก็บรหัสก็จะอยู่ใกล้ๆ
แล้วอย่างกรณีของการให้สังเกตที่ตู้ ATM นะคะว่าได้มีการติดตั้งเครื่องมือนี้หรือเปล่าตรงนี้อยากให้พูดถึงเรื่อง
ตรงนี้ทาง
แนะนำประชาชนนิดนึง
ผู้บัญชาทาง ที่ภูเก็ตเรานะครับก็แนะนำลงไปทางสายตรวจจราจรแล้วก็ ทุกข่ายแม้กระทั่งอาสาแล้วก็ประชาชนนะครับว่าให้ช่วยกันสังเกตเพราะว่าลักษณะจริงแล้วค่อนข้างจะสังเกตยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าเครื่องมือที่ติดเนี่ยจะเป็นลักษณะสีเดียวกับตู้เลยทำมาก็คือ กลุ่มคนร้ายเนี่ยจะดูลักษณะของตู้ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทำมาเหมือนกันครับ
คือลักษณะการดูที่ตู้เนี่ย <coughs> มันก็โอเคละส่วนหนึ่งที่ให้สังเกตแต่ว่าปัญหาก็คือมันจะกลมกลืนมากเพราะงั้นการสังเกตจะค่อนข้างยากแต่ขอให้สังเกตแต่ว่าวิธีที่ป้องกันได้ค่อนข้างจะเด็ดขาดก็คือขณะที่กด
ค่ะ
นะขณะที่กดนั่นกด
อืม
รหัสเนี่ยก็ให้ปิดซะ
ครับ
นะใช้มือปิดนะเพราะว่ากล้องมันอยู่ข้างบนมันจะส่องลงมาเนี่ยมันจะมองไม่เห็นเพราะงั้นถ้าข้อมูลก็ได้จากบัตรไปโดยไม่มีรหัสก็ไม่มีประโยชน์นะครับมันต้องใช้คู่กัน นะครับอย่างนี้ครับมันก็จะมีรหัสติดมานะอย่างนี้บัตรหมายเลขเท่าไหร่เนี่ยใช้